แจ่วข้อย หนึ่ง มีคน
Sure, I am happy.
ยาย คำนี้เพื่อเจ้าเด้อ แซ่บ
Water in
วันนี้อายจะให้ป๊ากินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารของอายเสร็จช้าเนาะ เดี๋ยวมันสิเย็นก่อนนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า Look at what I have for lunch. Beautiful Italian style cooking from KPP, my chef.
Private ละ
Yeah, my private chef. And this is look better than original.
ยองยอง
อร่อยมาก
อร่อยหมดเลยเจ้านะ
How can I be difficult to her? But thank you so much for your appreciation.
เนาะ You are happy?
Excellent. Sure, I am happy.
มีคนถามว่าน้องอายถามต่อหน้า FC หน่อยสิว่าป๊าเขาทำไมถึงรักน้องอาย อายบ่กล้าถามหรอกเด้ออายเขิน อยู่แบบนั้นแหละ
C'est bon, hein? My God.
มีคนถามว่าแล้วกระเทียมสุกป๊ากินไหมกินนะจ๊ะเพราะว่ากระเทียมสุกเขาก็ไม่ค่อยจะมีกลิ่นสักเท่าไหร่เนาะกระเทียมดิบเพิ่นบ่มักจ้ะแต่เพิ่นก็บ่มักกลิ่นให้อายกินแต่อายก็ลักกินแหละอายมักอายคั่วใส่น้ำเอานะคะ คนแบบนี้เนาะกลิ่นมันก็จะไม่ค่อยแรงกินพริกของเฮานี่ผลึกเด้อความสำลักผัดกะเพราอยู่หน้าปากซอยก็ยังสำลักไอจำพ่อใหญ่มาประเทศไทยแต่แรกคนจามย่างไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อะข้าวเหนียวเนาะโอ้ลืมมาข้าวเมื่อคืนนี่ไหมบ่มีหอมใส่กระเทียมลงไปไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะสมบูรณ์แบบเนาะยายเกิดมาเพื่อที่จะแฮปปี้แจ่วค่อยนึ่งเห็ดกับซุปพอดี มาได้ยายมากินข้าวยาย จะมาแต่นาบ่ เขาคือว่าเขาอยู่เมืองไทยเนาะ โรย แซ่บเด้อเห็ดหนึ่ง เพิ่มความนัว สิโรยตอน นึ่งก็ได้ เสร็จก็ได้ นึ่งเห็ดเหลือง แจ่วปลาแดก ปลาแซลมอนมาเด้อ มาค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมาได้จ้ะเด้อมากินนึ่งเห็ดกับ KPP บ่ได้เฮ็ดแจ่วส้มดอกแจ่วมะเขือ ข้าวบ่แม่นไป พึ่งขาส้มแซ่บ ส้มกับหายากอ่ะ พยายามพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวกินอิ่มกับสิพากันไปล้างถ้วยจาน แมงวัน ปลาแดกตอน จอดตรงปีที่แรกขึ้นข้างหลังบ่ใบโพ กกโพว่าพิษ ปลาแซลมอนไปงมมา งมอยู่ห่าง สะใจมีแห้ง บ่กินปลาแดกก็ดีเด้อจ้ะ แบบว่าบ่บวม เครื่องปรุงหลายก็บ่ดี ช่วงหนึ่งนี่อายเบิ่งคือจ่อยเลยแต่บ่ได้จ่อยเลยจ้ะ แต่ว่าห้ามบ่ได้บวมแนวเข้มไหม ไปอยู่แคมป์นี่กินอีกแล้วเหรอเบอ แซ่บเลยยาย เหลือง แจ่วนะ อายขอบคุณพี่ผักกาดหอมหลายๆเด้อจ้ะเด้อเพิ่นบอกว่าน้องอายพี่ชอบดูน้องอายมากเลยนะ เป็นไอดอลของพี่จังนั่นจังนี่ เพิ่นมาเม่นอาย เพิ่นบอกว่า จังเมืองอย่างแหละที่เพิ่นเม่น ถ้าผ่านมามาบ้านพี่นะบ้านพี่มีสวนผักสวนผัก อยากกินข้าวด้วยว่าซั่น อายมีโอกาสอายอยากไปหาเพิ่นเด้อจ้ะแล้วก็หลายๆคนที่ให้อายไปหาเด้อจ้ะเด้อ แต่ด้วยความที่ อายบ่รู้เมือง ถ้าไกลอายก็สิไปหา คนน่ารักมากนะคะ สะใภ้สวีเดนน่ารัก เมื่อแล้วขนแขนค่อยลุกอ่ะอีดีเด้อ มิตรภาพ ด้วยความที่อายนี่เป็นคนหนึ่งที่ ไปว้าเป็นคนหนึ่งที่ เอาตัวตนของเจ้าของอะมาเฮ็ด YouTube จักปีอายก็บ่เปลี่ยน คือก็ อะไรแซ่บ นะคะ แต่ละคนแบบน่ารักแฮง พี่นาน่าแบบนี้ นะคะ คอมเมนต์มา หาอาย ให้อายให้กำลังใจ แล้วก็พี่ เหมียว ก็หลายคน ตอบคอมเมนต์ซาช่วงนี้ เพราะว่า ช่วงที่อยู่แคมป์ ก่อนอะ บ่ค่อยมีเน็ตบ่มีเลยเพราะมันอยู่ในป่า อายก็เลยบ่ได้เอาเน็ตเจ้าของนะเปิด ใช้ปานใด เน็ตที่อายใช้มันเป็นเน็ตของ Orange อยู่ฝรั่งเศสเนาะเขาให้อายมาแค่80กิกจ้ะ อายก็ประหยัดใช้ พอมาอยู่นี่ มีเน็ตแบบเนี้ย ก็สิทยอยตอบนะจ๊ะเนาะ แบบแฮง ค่อยเว้าคำเดียว ข่อยบ่ได้เว้าคำนี้นานแล้วนะเอ้ยยายคำนี้เพื่อเจ้าเด้อ แซ่บ เผ็ดอยู่จักหน่อยมันเผ็ดหลายแฮง กรอบพร้อม ตอนปลาแดก ข่อยอยู่ไสข่อยก็คือข่อยแหละ อยู่ต่างประเทศได้กินอาหารไทย ได้กินปลาแดก เป็นอีหยังที่แบบ หาซื้อบ่ได้ คืออ้ายบอกแหละ บางเทื่อเนาะ หลายคนยังมีชีวิตคืออ้ายเนี่ย แล้วเฮาสิไปอิจฉาชีวิตผู้อื่นเฮ็ดหยัง ในเมื่อโตเจ้าของก็ดีอยู่แล้วประมาณนี้นะพี่น้องจ๋า โอเคเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อนะคะ ไล่แมงวันไปนำ กินไปนำนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย